การชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในครั้งนี้มีเยาวชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก พวกเขากล่าวว่าไม่พอใจระบบเผด็จการและการศึกษาไทยที่ไม่ได้สร้างศักยภาพการแข่งขันในระดับนานาชาติให้แก่พวกเขา จึงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการศึกษา กลุ่มนักเรียนเลวซึ่งประกอบด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจาก 50 โรงเรียนก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น
กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ผูกข้อมือด้วยริบบิ้นสีขาวพร้อมทั้งชู 3 นิ้วแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านเผด็จการ พร้อมตะโกนให้นายณัฐพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออกจากตำแหน่ง
พวกเราไม่ต้องการคนห่วยๆมาบริหารการศึกษาไทย เราอยากมีอนาคตที่ดีจะมาถึงจุดนี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าการเมืองมันดี เราจะมีผู้ใหญ่ที่ ยังบ้าอำนาจ ยังลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของเราอยู่ไหมคะ
เบญจมาภรณ์นิวาสนักเรียนวัย 15 ปี หนึ่งในแกนนำของกลุ่มนักเรียนเลว ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของนักเรียนชั้นมัธยม 50 โรงเรียน ชื่อของกลุ่มนักเรียนเลวมาจากงานเขียนของนักเคลื่อนไหวทางสังคม หนังสือเล่มนั้นได้บันทึกเรื่องราวในรั้วโรงเรียนของเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญในการแสดงความคิดเห็น แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเรียนเลว
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยเบญจมาภรณ์นิวาสอายุ 15 มาจากนักเรียนเลว จุดประสงค์ของนักเรียนเลว มีเพื่อนักเรียนไทยที่ต้องการสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็อยากเป็นกระบอกเสียงให้กับนักเรียนไทยหลายคนค่ะ
แนวคิดอนุรักษ์นิยมแฝงอยู่ในระบบการศึกษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงชาติทุกเช้า ระเบียบทรงผมเครื่องแต่งกาย หลักสูตรการเรียนการสอนแบบยัดเยียด กฎระเบียบที่ล้าหลัง รวมถึงปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียน
มันมีคำคำหนึ่งที่เป็นไวรัลคือour first dictatorship is school ก็คือ ด้วยความที่โรงเรียนเนี่ย มันเป็นสังคมจำลองสังคมหนึ่ง มันเหมือนกับโรงงานผลิตพลเมืองค่ะ เขาพยายามจะทำยังไงก็ได้ให้เชฟเราเป็นพลเมืองที่เชื่อง
ผลการประเมินผลนักเรียนร่วมกับนานาชาติ PISA ในปี 2018 ที่ก่อตั้งโดยองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา พบว่าคะแนนของประเทศไทยไม่เพียงอยู่ห่างจากสิงคโปร์ที่ได้คะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆ ใน 3 วิชาหลักทางด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ยังตามหลังประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียอีกด้วย
กระทรวงที่มันมีปัญหา เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างของระบบราชการที่มัน ในมุมมองของนักเรียนเนี่ยมันค่อนข้างห่วยแตกนิดนึง เพราะว่า อย่างระบบข้าราชการอย่างเงี้ยคือมันเป็นระบบข้าราชการแบบเช้าชามเย็นชามก็คือต้องรอให้นายสั่งก่อน ถ้านายไม่สั่งก็ไม่ทำแล้วแบบอะไรอะไรก็นายสั่งมานายสั่งมาจะทำอะไรก็ต้องผ่านหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ต้องรอเรื่องไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วแผนพัฒนาการศึกษาก็จะต้องติดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาขึ้นสักที
กลุ่มนักเรียนเลวได้เรียกร้องให้ปฏิรูปหลายประเด็น อาทิระเบียบทรงผมนักเรียนและเครื่องแต่งกาย ปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาที่ล้าหลัง เปิดช่องทางให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น รวมถึงการยอมรับความหลากหลายทางเพศในโรงเรียน ทั้งนี้นายณัฐพลได้ออกมารับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มนักเรียน พร้อมรับปากว่าต้นปีหน้าจะผ่อนผันเรื่องกฎระเบียบทรงผม ส่วนประเด็นเรื่องการยกเลิกชุดนักเรียนและประเด็นอื่นๆนั้น ยังต้องใช้เวลาเพื่อประชุมหารือกันต่อไป
If I didn't open up the platform or I didn't come out to meet with them, I think that would potentially create an animosity or a feelings of discontent, and we could head into a clash that I don't want to. Like I said, I serve the students, and I want for the best interest of them and their parents.
กลุ่มเยาวชนเหล่านี้ออกมาชุมนุมบนท้องถนน เปิดโปงความมืดมนของระบบการศึกษา ไม่เพียงแต่ต้องทนกับสายตาแปลกแยกจากสังคมเท่านั้น หากต้องเผชิญกับความกดดันจากโรงเรียนและครอบครัวด้วย หลังเหตุการณ์สังหารหมู่ 14 ตุลา ปี 2516 เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ปี 2535 ที่ประชาชนประท้วงรัฐบาลจนเกิดการปราบปรามและปะทะกัน บทเรียนจากเหตุการณ์นองเลือดที่เกิดขึ้นหลายครั้ง ทำให้ผู้ปกครองต่างกังวลและเป็นห่วงความปลอดภัยของบุตรหลาน เมื่อไม่สามารถห้ามพวกเขาไปเข้าร่วมการชุมนุมประท้วงได้ ผู้ปกครองบางท่านถึงกับขู่ว่าจะไม่ให้เงินไปโรงเรียน ไม่ส่งเสียค่าเล่าเรียน อีกทั้งยังขู่ว่าจะไล่ออกจากบ้าน และตัดขาดความสัมพันธ์